สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ และ Hardware House Smiley ไอ ที
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ OverclockZoneTV ครับในช่วง
News Update ครับผม
นี่วันนี้บรรยากาศแปลกๆ
ปกติเราอยู่ในห้องส่งกัน
ใช่
แล้วก็อยู่ในกลางวันด้วย
วันนี้เรามาที่ประเทศนอก
โอ้โหคุณ
ไกลไหม
ก็พอสมควร
เราอยู่ที่กรุงไทเปประเทศไต้หวัน
โอ้โห
ในพื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่าย่านซีเหมินดิง
ซีเหมือนดิง
ใช่
ลักษณะนี่คนขวักไขว่พลุกพล่าน
ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยหยามอ่ะ
อ่า หยามนี่คืออะไรหยามเหรอเฮ้ยหยาม
ไม่ใช่ครับ สยามไงโอ้ไม่ใช่เด็กหยามไม่รู้เรื่องด้วย
สยาม โอ้โหตาย
แถวนี้เนี่ยโอ้โหสาวๆนะ
นะ จากที่เห็นอยู่
ใช่
นะฮะแล้วก็ถ้าจะคุมตัวเองถ้าไม่อยู่ละ
อ่าผมว่ารีบเล่าข่าวดีกว่า
ถ้าจะได้ไปทำธุระให้เสร็จๆนะครับ
ใช่ครับก็
ก็มาที่ข่าวแรกกันเลยของคุณนัทครับ
อ่าข่าวจากทาง ASUS
อ่า
สาวก ROG
ครับ
ตอนนี้ เมนบอร์ด Maximus ไฟว์
Maximus ไฟว์ Extreme
แล้วก็ Maximus ไฟว์ Extreme
โอ้โหตอนนี้ออกมาสองรุ่น
ออกมาแล้ว
เป็นยังไงฮะ
สวยมาก
สวยมากบอกคำเดียว
สวยมาก
ถูกใจเลยใช่ไหม
หมายถึงสาวสวยมาก ไม่ใช่ครับ แล้วก็
คุณนัทมองอะไรอยู่ฮะตะกี้นี้
อีกส่วนหนึ่ง
อ่า
การ์ดจอในส่วนของ MARS III
มาสทรีดาวอังคาร
ไม่ใช่มาสามคนนะ MARS III ดาวอังคารสาม
อ๋อเป็นการ์ดจอ
การ์ดจอครับ
Limited Edition
ตัวแรงเลย
ตัวแรงติดล้อด้วยแรงเลยวิ่งฟิว
ใช่ ใช่
ไม่ใช่
บ้าละมีอะไรอีก
อีกค่ายหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของตัว Zeus นะครับ
ครับ
motherboard ในตระกูล เอ็กซ์ เจ็ดสิบเก้า
อ่า
ซึ่งตากล้องครับกล้องครับทางนี้ครับโอ้โหเท่าตายแล้วตายแล้วเราก็สงสารเขานะ
<laughs> เออ
เออ
นะ
หลายวันแล้วด้วย
เอาให้จบข่าวเมื่อกี้เอาให้จบ
อ่า ASUS ASUS Zeus
ASUS Zeus
เอ็กซ์ เจ็ดสิบเก้าที่มีการ์ดจอ
ครับ
onboard ที่โคตรโหดใช้คำนี้เลยดีกว่า
โหดเลย โคตระโหดเลยเหรอ
โคตรโหดเลยทีเดียว
โอ้โหย
เป็น HD เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ on board นะคุณ
บ้า
ดูดูรูปร่างนี่เป็นเทพเจ้ามากเลยนะฮะ
เออ
สุดไหมฮะ
สุดเลย
สุดติ่งเลยทีเดียว
ครับ
นะครับโอ้โห ASUS ปีนี้จัดมาแต่ละอย่าง
นี่พูดถึง ROG
อ่า
สีประจำของเขาสีหลักของเขาคือดำแดง
แดง ดำแดง
แดงดำ
แดงดำ
ถ้าคิดถึงรถนี่ก็เฟอร์รารี่
อ๋อ
คุณได้ข่าวมีรถลัมโบกินี่มาเนี่ย
ใช่
สีเหลืองดำ
เหลืองดำนะครับ
คืออะไรครับ
พูดถึงค่ายอีกค่ายหนึ่งตากล้องครับคุณคุณครับ
เอ๊ะ
นี่เขานี่เขาสายตลอดเลย
คือคอคอเอแล้วนะ
คอยเย็นเลย
อ่ะ
ASRock นั่นเอง
ครับ
ASRock ปีนี้นะครับนำเอา โอ ซี Formula มาชนกับ ASUS
อ๋อ
นะครับซึ่ง โอ ซี Formula เนี่ย
ครับ
สไตล์ของเขาเป็นเหลืองดำ
ครับออกแบบโดย
นิกกี้ฉี
นิกชี
อ่า
ที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่อาจจะเห็นที่ตาตีตาตีตีหัวเถิกนิด
นัก overclock ชื่อดังระดับโลก ครับ ที่พูดถึง Lamborghini เพราะว่ามันเป็นบอร์ดสีโทนดำเหลือง
อ่า
อ่า
เอามาชนกันแบบหืมกันนำ
ใช่
ตัว โอ ซี Formula เนี่ยออกแบบโดย Nick Shih นะครับแล้วก็เหมาะกับการ
ครับ
Overclocking โดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ ออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลย
ปีนี้ ปีนี้สองค่ายยักษ์ใหญ่นี้กำลังจับตาอยู่ที่ Overclocking อย่างแน่นอนเลยนะครับผม
ใช่แล้วครับ ครับ อีกข่าวหนึ่ง
และ อ่า
อันนี้ทีเด็ดเลย
ทีเด็ดเลย
แปลกมาก
แปลกมาก
และใหม่มาก
อืม
เขาเรียกว่า Wifi SD Card
Wifi SD Card
SD Card ที่สามารถเป็น Wifi ได้
ยังไงฮะ ผมยังงงอยู่
อ่า งงงง
งง
ตากล้องนี่ชอบเลย
อย่า
ใส่ SD Card เข้าไปใช่ไหม
ตากล้องแล้วยายกล้องอะฮะ
แถวนี้ไม่มียายครับ
อ๋อแถวนี้สาวเยอะนะฮะ
รุ่นคุณแล้วฮะ ยาย ผมยังวัยรุ่นอยู่ เห็นไหม เห็นไหม
ไม่ใช่นะฮะ
เห็นไหม นั่นไงอันนี้ผมอนุญาตครับ
ตากล้อง อ่า ไปอีกแล้วไปอีกแล้วนะฮะ
อ่า ไปยาวๆเลยโอเค กลับมาก่อน แน่
โอเค
S อ่ะ ลืมเลยทีเนี้ย ลืมเลย
Wi-Fi SD Card
Wi-Fi SD Card ครับ สามารถใส่เข้าไปในกล้องแล้วก็พอเราถ่ายนี่ เราสามารถส่งรูปแชร์ไปที่
อ่า
อ่าเขาเรียกอะไร storage ของเราหรือแล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊กของเรา
หรือ cloud หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มี storage อยู่ในอินเทอร์เน็ต
ใช่ ใช่ครับ
คืออย่างนี้เสร็จแล้วว่าผมซื้อกล้องมาตัวหนึ่งเอาเมมตัวนี้ใส่เข้าไปปุ๊บถ่ายรูปถ่ายรูป เดี๋ยวนี้คือไม่ต้องดึงเมมมาใส่แล็ปท็อปละ
ไม่ต้องครับ สามารถโหลดไปเก็บที่ที่นั่นเลย
กดปุ๊บโหลดรูทไปเลย
ใช่
โดยที่ไม่ต้องมาจำใส่กัน
เหมือนเราอยู่ที่นี่ เราถ่าย
อ่า อ่า
ส่งมาให้คนที่อยู่ในละแวกนี้ที่ที่เป็น database ของเรา
อ่า
เก็บได้เลย
แจ่มนะฮะเนี่ยอ่า
อ่ะอันนี้ผมอนุญาตให้อีกรอบหนึ่งนะครับใช้ได้เลยทีเดียวหมายถึง
นะฮะ ครับก็ใช้
Wi-Fi SD Card นะครับแน่
<laughs>
แล้วก็ข่าวต่อไปครับ
อ่า มาที่ข่าวของผมกันบ้างนะครับเป็นข่าวอะไรครับคุณนัทครับ
ครับ
เป็นข่าวของทาง ที ที
Ttesports
ที ที Thermaltake นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
Thermaltake ปีนี้ครับ ก็จัดเต็มโดยการเปิดตัว
ครับ
เคสที่เป็น ที่รู้จักกัน
อ่า
ชื่อของเขาคือ Level สิบ นั่นเองนะครับ ปีนี้เขามีอะไรครับคุณนัท
ครับ Level สิบ Silver Limited Edition
เป็น Silver Limited Edition ด้วย
ที่เปิดตัวครั้งแรกในงานนี้
แล้วก็จำกัดเพียงแค่ สามร้อย ตัว
ในโลก
มีแค่นี้จริงๆ
ใช่ครับ
นะครับ
รวมไปถึง
ถ้าหมดแล้วคือหมดเลย
รวมไปถึงเมาส์ในตระกูล Level สิบ
อ่า
M
Level สิบ เอ็ม
ใช่
นะครับ
ก็มีมาด้วยดีไซน์นี่เขาบอกว่ามาได้รับการดีไซน์จากทีมดีไซน์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู
อ๋อ เรียกได้ว่าแบบจัดเต็มเลยนะฮะของ Thermaltake เขาปีนี้
สวยมาก
สวยนะ
แล้วก็แปลกตาค่อนข้างที่ไม่ค่อยเห็นเมาส์แบบนี้
คือเมาส์เมาส์นี่เขาแบบออกแนวอวกาศมากๆอะผมว่านะ
ล้ำยุคไปละ นั่งนั่งเหาะได้อะ
คือ
ทรงมันเป็นอย่างนั้นไง
นั่งนั่งอยู่เด้งขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
นึกไอรอนแมนเด้งขึ้นมาอย่างงี้ไม่ใช่
อ่า อีกข่าวหนึ่งเป็นข่าวของทาง ASUS Taichi
Taichi นะครับ
ใช่
ASUS Taichi Series นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นข่าวที่โด่งดังมากในที่นี่นะฮะ Taichi Series นี่คือการนำโน้ตบุ๊กเนี่ย
ครับ
มาทำลูกผสม
อ่า
กับแท็บเล็ต
อ่า
ไม่ใช่ Transformer แต่เขาเรียกว่า
เป็นไงอ่ะ
Taichi
อ่า
คือมันเป็นโน้ตบุ๊กนั่นเอง
อ่า
นะครับ มีสองหน้าจอ
อ่า
หน้าจอหนึ่งเนี่ยใช้งานโน้ตบุ๊ก
ครับ
อีกหน้าจอหนึ่งเนี่ย
เป็นแท็บเล็ต
เป็นแท็บเล็ต
ดูได้สองด้าน
มีสองกล้อง
โอ้โห โอ้โห
touch screen ได้ด้วย
touch screen ได้ด้วยหน้าหลัง
นะ
โอ้โห
เออ
อนุญาตให้อีกรอบหนึ่ง
โอเค
โอ้โหเลย Taichi นี่โอ้โหเลยหน้าหลัง
โอ้ นะอ๋อ
ครับ
ครับ
ไปข่าวต่อไปเลย Cooler Master
อ่า อ่า Cooler Master นะครับ ปีนี้เขาทำการเปิดตัว เอ้ย มันข่าวเล่าๆมาใช่ไหมฮะคุณนัท
ใช่
เป็นข่าวของ Cooler Master Cube
ใช่ครับเตรียมออกผลิตเคสที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส cube
Cube
ครับ
codename คือ Cube
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นทางเขาบอกว่า
เนี่ยฮะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยผมว่าขามวัด พวก อ่า water cooling ทั้งหลาย water
อ่า
ทั้งหลายเนี่ย
มันเหมาะแน่ๆ คนที่ใช้ water cooling
ใช่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะคุณเคยเห็นเปล่า
อ่า ก็พอผ่านตามมาบ้าง แต่ Cooler Master ยังไม่เคยเห็นนะ
อืมแล้วก็อีกข่าวหนึ่งสุด
ใช่
exclusive เลย
อ่า
Cooler Master เตรียมจะผลิตเคสที่เป็นอลูมิเนียมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาเคยทำมาแล้ว
อ่า
แล้วก็หายไปพักหนึ่ง
ตอนนี้
ตอนนี้ข่าวออกมาว่าเขากำลังจะทำ
ใครที่เคยเห็นเคสอลูมิเนียม ลักษณะจะคล้ายๆของแบรนด์
เลียนลิ
เลียนลิ
ครับ
เลียนหลี่เลียนลิ
เลียนหลีเลียนลิแล้วแต่ละฮะ
อ่า แล้วแต่จะเรียก
ครับ
ซึ่งซึ่งสไตล์ของเขาเนี่ยจะดูเอกลักษณ์มากๆ
ใช่ครับ
Cooler Master จะมุ่งเข้าสู่ตลาดนี้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่กำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
นะครับ อ่า คุณนั้นมองอะไรอยู่ฮะ
อะ
อ่าฮะ
มองอะไรฮะ
ไอ้
เอ๊ะเอ๊ะทางนี้ครับ
อ่าพอยนานไปไหมฮะ
ครับ
พอยนานไปแล้วนะฮะ
ปีเตอร์เลย
เอากลับมากลับมานะครับ มาที่ข่าวของ ที่นี่บ้าง
เซลดีกว่า
เป็นเซลเห็นเห็นว่า
มีคนบอกว่าเห็น
ทอมครูซที่ Computex
มาด้วย
มาทำไมวะ
จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะฮะ
เขาคือปีเตอร์มัสมัน
จาก hardwarebot dot org
ใช่ครับ ที่มีหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับทอมครูซ
โอ้เหมือนไหมคุณได้ว่าเหมือนนะ
อ่า เหมือนครับเหมือนมากเดี๋ยวเรามีภาพให้ดูด้วย
เป็นไง เป็นไง เฮ้ย เหมือนนะฮะ ผมรู้สึกว่า
มีคนบอกว่านี่ทอมครูซฉบับ อ่ายังทอมครูซ
อ๋อ ยังหนุ่มอยู่
อ่ายังหนุ่มอยู่
ตอนนี้คือ ตอนพูดตัวจริงเป็นไงฮะ
ก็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 
ก็ก่อยแล้ว
ก็โอเคนะ
ก็โอเคนะ
ครับ
ครับ
ก็มีคนก็แซวมาเราก็มาเล่าต่อกันให้ฟัง
อ่า เขาเป็นทีมงานของ Hardwarebot นั่นเอง
ใช่ครับก็เรา
นะครับเขาก็มาเดินเที่ยวชมงาน Computex เหมือนเรานี่แหละเป็นเพื่อนของคุณคุณซอนนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
อ่า
ก็มาที่ข่าวสุดท้ายกันบ้างดีกว่า
ทำลายสถิติโลกครับ
ปีนี้นี่ทุกอย่างแตกกระจาย
ครับผม
นะครับ
ก็ อย่างที่ทราบนะครับเรานำเสนอในส่วนของบูธ
อืม
G-Skill ที่นำนัก overclock ระดับโลก
นัก overclocker อ่า
มารวมกัน
ครับ
คอกกันไปเลย จัดให้เต็ม max
อ่า
แอล เอ็น โอ้โหสาดกระจายเลยควันขโมงโฉงเฉงผมคิดว่าเขาเผาป่ากันอยู่
เขาเผาป่ากันเลยทีเดียวนะครับ
และแล้วก็มีสถิติโลกเกิดขึ้นมาตรงบูธนี้ครับ
สองรายการ
สองรายการรายการแรกเป็นรอบของ
รายการแรกคือ
ASUS
อ่า
นำทีมโดยชามิโนเฟตยามะ
เฟกยามา อ่า อ๋อ
แล้วก็อีกเพื่อนๆอีก สองสาม คนขึ้นมาแจมคนนู้นอย่างนี้
ยึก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 
อ่า
อ่า ยุกยิกยุกยิกนี่ทำทำทำอะไรได้บ้างฮะ
สามารถ ทำลายสถิติโลกไง
โอ้โห
Super Pi สามสิบสอง เมก ในรอบนี้ฮะ
แตกแล้วแตกแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
อีกรอบหนึ่งรอบของ อี วี จี เอ
อี วี เจ ยังไงฮะ
นำทีมโดย Kingpin
Kingpin
ทำลายสถิติโลก ทรี ดี Mark สิบเอ็ด
ให้คะแนนเท่าไหร่ฮะ
สามหมื่นหนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์
อะไร X X X
จำไม่ได้ ไม่มี
โอเค
สามหมื่นหนึ่งพัน กว่านี่แหละฮะ
อ๋อ
นี่นะฮะสองสถิติโลกที่เกิดขึ้นในบูธนี้เวทีของ G-Skill
อี จี ซี เขารวบรวมนัก overclock จากทั่วโลกมา
โอ้โห
มา breaking นะ
ใช่ครับ
ตูม
โอ้
แตกออกทุกอย่างแตกหมด
นี่ฮะ ใช่ครับ
โหย แล้วก็เป็น
ผมว่าผมว่า
ข่าวใหญ่เลยเหมือนกัน
เราเราเราเริ่มยังไม่มีสมาธิแล้ว
นะ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราคงจะกลับไปประเทศไทยกันละนะครับเดี๋ยว
ใช่ นะ
ขอตัวก่อน
ฟุกปิดดิ ผมจะไปแล้ว นะเจอแล้ว
เจอแล้วใช่ไหม
โอ้โห
โอ้ย
อ่ะผมอนุญาตให้อีกทีหนึ่ง
อ่า
โอเค
โอเค
ก็ วันนี้ผมขอลาแบบไม่เห็นหน้าแล้วกัน
อ่าครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่เทปหน้านะครับ
ครับ อ่า ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีมาดูผมสวัสดีก่อน
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันครับ